เอาละครับผมกราบสวัสดีผู้เล่นวันพันแมนทุกๆคนนะครับผมพบกับผม Notsumi ในเซิร์ฟเวอร์ 520 นะครับผมโอ้โหวันนี้ผมอารมณ์ดีมาก โอ้โหอารมณ์ดีมากเลยนะผู้ชมออกกระเทยแล้ว แล้วก็ผมแล้ววันนี้เราก็ได้ผู้กล้านะครับผมที่จะมาสู้กับเราครับผมครบ4คนแล้ว ซึ่งจะเป็นใครนั้น นั่นก็คือ4คนนี้ครับผมโอ้โห4คนนี้ครับผมคนแรกนี่ปวดโอ้โหชื่อนี่อ่านนี่เหมือนจะติดเหลืองนะ ต่อไปก็เทพกระบีต่อไปก็ขอดีดี GM โอ้โหคนนี้ออนไป1วันละแล้วคนสุดท้ายก็เป็นคุณฮินะครับผมฮิหรืออิ อินะครับผม แล้วผม4คนนี้จะเป็นผู้ท้าชิงที่มาสู้กับเรานะครับผม นี่เพราะว่าเราอยู่ในรายการ ทำตามคำขอใครขอมาเราจัดให้นะครับผมกับการดวลของ4คนนี้นะครับผมกับผมที่พลัง1.6 ล้านแล้วนะแล้วก็กลางเดือนนี้ก็ ตัวราชาไทเลก็จะกลับมาให้สุ่มนะครับใครที่ไม่ได้สุ่มต้นเดือนก็มาสุ่มกลางเดือนได้นะครับ เพราะว่าราชาไทเลนี่มันดีจริงๆใช้ได้ยาวๆแบบยาวๆเลยเกือบปีหน้าเลยนะครับ แล้วผมเราก็จะไม่รอช้านะผมกับการดวลในวันนี้ เราจะสู้กับคนแรกนะครับผมคน ปวดตุ๊ดอีกแล้วเซ็นเซอร์เองด้วยนะครับผมพลังที่ 600,000 ไปเลยครับผมคนแรก นะของผมเปิดก่อนนะครับเปิดด้วยโซนิก ulti เข้าไปดูพ่อ ประกายแสงไม่ใช่สิอันนี้ไม่ใช่แฟลชประกายแสงตามด้วยมัดโคเคสึนี่ แล้วก็ ulti ไปอีกรอบใส่ฟีนิกแมนฟีนิกแมนยังไม่ล่วงตามด้วยฟีนิกของผมเข้าไปฟีนิกเรื่องระบำบุ้มบุ้มบุ้ม ไงเบาเบาหวิว ตามด้วยโซนิกไฟตรงข้ามมาตีใส่ซอมบี้แมนซอมบี้แมนผมคุยกับเรามะม่วงเอื้อตามด้วยมัดโคเคสึแบบจริงจัง โอ้โหคนแรกไปแบบสิวๆโอ้ยจะอึก นะครับผมคนแรกก็ไปแบบสิวๆดิวๆเพราะพลังเขาแค่ 600,000เลยนะต่อมาเจอกับเทพกระบี่นี่สวัสดีครับผมคุณเทพกระบี่ นะ ไปสู้ผมพลังที่1.4 ล้านห่างกันไม่เยอะนะครับผมคนนี้ ห่างกันไม่เยอะแต่ว่าของผมเปิดก่อนหรือเปล่า เปิดด้วยฝ่ายตรงข้าม ulti เข้ามาใส่ฟีนิกแมนฟีนิกแมนผมไปคุยกับเราตามด้วยมัดโคเคสึนี้จาก skill นั่นนะครับผมเราก็ ulti เข้าไปใส่โคเคสึฝ่ายตรงข้าม โคเคสึฝ่ายตรงข้ามก็ลังเหลือเลือดครึ่งนึงตามด้วย ulti ของผมเข้าไปหนึ่งที่ ฝ่ายตรงข้ามก็ร่วงเหมือนกันตามด้วยมัดโคเคสึจากฝ่ายตรงข้าม แรงเหมือนกันนะเนี่ย400,000เลยเอ้ย800,000เลยอ๋อตีธรรมดามาผมตามด้วยฟูบุกิตีปุ๊บปุ๊บโอ้โหอาวุธแบบ3ดาวด้วยท่านผู้ชม เตะธรรมดามาจาก ตัวไหนไม่รู้แต่ว่าโกเคสึผมอัดไปแล้วแรงเหมือนกันนะผมบอกไว้ก่อนแรงต่อยไปหนึ่งที ฟีนิกซ์ผมลุกขึ้นมาตีไปหนึ่งดอกโซลิกไฟตรงข้ามก็เลือดเหลือครึ่งนึงแล้วตามด้วยฟีนิกซ์เรื่องระบำ นี่อันนี้คือไล่โจมตีนะครับผมเฟิร์นขึ้นมาก็ไล่ ulti หนึ่งทียิงอีกหนึ่งรอบ เข้าสู่ turn ที่2โซนิกไฟตรงข้าม ulti ใส่ฟีนิกแมนผมฟีนิกแมนผมก็ลงไปนอนตามด้วยมัดโคเคสึนี้อีกรอบอีกรอบ แล้วก็ ulti เข้าไปสิโซนิกไฟตรงข้ามฟีนิกไฟไม่ใช่ฟีนิกสิโซนิกไฟตรงข้าม โซนิกของผมก็ ulti ใส่บาคุซันไปหนึ่งที่ แล้วก็มัดโคเคสึของไฟตรงข้ามโอ้โห1 ล้านเจ็บมากแต่ว่าเลือดผมก็เด้งสู้ตามด้วยซอมบี้แมน ulti อีกหนึ่งรอบโหแรงเหมือนกันนะเนี่ยตามด้วยฟูบุกิตีธรรมดาเพราะว่าลูกไฟขาวไม้มีแล้วก็มัดโคเคสึไอ้เจ็บสิเจ็บสิเพราะมันออกจะแรงตามด้วยแทงทอมมาเตอร์โอบรัดเข้าไปหนึ่งที่ ฟีนิกก็ฟีนิกเรื่องระบำบูมบูมแถวหลัง ตามด้วยอีกครั้งหนึ่งแถวหน้าโอ้โห ulti 2ทีแต่ว่าเบาวิวต่อยธรรมดาไป ต่อยธรรมดาไปยิงธรรมดาอีกหนึ่งที ข้อ turn หน้าผมก็ชนะแล้วสินะ ฝ่ายตรงข้ามเปิดก่อน ulti ใส่ฟีนิกแมนฟีนิกแมนผมนี่รับ damage เต็มๆตามด้วยมัดโคเคสึโอ้โห100,000 100,000แรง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  ulti อีกหนึ่งรอบจาก skill rune แล้วก็ ulti อีกครั้งหนึ่งโอ้โห2ที rune นี่มันดีจริงๆชนะมาได้ครับผม ด้วย skill rune แท้ๆต่อไปก็ขอดี GM พลังอยู่800,000 กว่านะครับผม ขอบคุณที่ติดตามมานะครับผมโอ้โหไปแล้วครับโอ้ฝ่ายตรงข้ามก็มีไอ้นี่ด้วยแฮะ แต่มันชื่อว่านะ อัศวินจักรกลนะแต่ว่าไม่ใช่คอน่าเสียดายจริงตามด้วยมัดโคเคสึด้วย skill rune ไม่ใช่ rune สิ ชื่อว่าอะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว แผ่นทักษะก็ไม่ใช่ช่างมันแล้วกันนะผม ulti เข้าไปอีกหนึ่งรอบ ถึงโตตาโซนิกไฟนะครับ ulti ใส่แสงท็อปผมแทงท็อปผมก็ไปคุยกับเราตามด้วยมัดโคเคสึ นี่เจ็บๆกันไปเจ็บๆกันไป ตามด้วยฟีนิกแมนจบตีธรรมดาไป ต่อยธรรมดาอีกหนึ่งที่ลวงไปซอมบี้แมน ยิงธรรมดาให้ติดกระดูกหักเพื่อจะได้ลูกไฟกลับขึ้นมา แทงท็อปโอบลัดอีกหนึ่งที่เพิ่มก่อให้แถวหน้าแต่ว่าแถวหน้ามันบางไปแล้วนะมันไม่มี damage เลยต่อยธรรมดามาติดโล่อยู่ติดโล่อยู่ยิงธรรมดามาไม่เข้าแล้วผม damage ตามด้วยปาดจากอัศวินจักรหูยแสน แสนเลยแรงจังวะ ulti เข้าไปใส่โซนิกโซนิกไฟตรงข้ามกลับไปนอนตามด้วยหมัดโคเคสึหูยแสนอยู่นะแสนอยู่นะแรงแรงแรง ulti อีกครั้งหนึ่ง ไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ skill นี่มันดีจริงๆแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามยังไม่ตุยครับผมหมัดโคเคสึไงเหลือแค่อัศวินจักรกลแล้วตัวเดียว ไงติด นี่แล้วติดนี่แหละอะไรติดชาร์จตามด้วยฟีนิกซ์เรื่องระบำเข้าไปติดลูกไฟ แองเจลคลาช เรียบร้อยครับผมคนที่3โอ้โห EP นี้ที่ผมชนะแบบชิวๆเลยนะ คนสุดท้ายพลัง2 ล้าน คุณอิ ไง ไปเลยครับผม ไม่รู้ฝ่ายตรงข้ามเอาตัวอะไรมานะเพราะผมก็ยังไม่ได้ดูโอ้โหฝ่ายตรงข้ามเปิดก่อนทุกตัวเลยนะผู้ชม ulti เข้าไปใส่โซนิกเอ้ยใส่ฟีนิกซ์ของผม ตามด้วยมัดโคเคสึของทางผมเข้าไปอีกหนึ่งที่แล้วก็ไล่ ulti ไปใส่คิงโอ้โห ulti ใส่โดนตัวถูกตัวด้วยนายพลังกลับมาคิงเอนจินหนึ่งที่โอ้โห300,000โอ้โหแรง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 ตามด้วย buff พลังให้กาโร่แต่ว่าผม ulti ใส่ไปแล้วอีกหนึ่งที่ ฝ่ายนะครับยังไม่มีลูกไฟนะเอ้ยมีแล้วนี่หว่าโอ้ยปล่อยมาจากกาโร่ปุ๊บโอ้โห1,700,000 1,700,000ท่านผู้ชม1,700,000โอ้ยต่อยหนึ่งที่ยีนะยังติดโล่ ตอกส้นหนึ่งทีพอเราไม่มีลูกไฟแล้วเราแทงท็อปโอบรับนี่แรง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 ฟีนิกซ์ของผมก็ฟื้นกลับมาอ้าวโอ้โหกาโร่ได้สับแรงมาก ฟีนิกซ์ผมโจมตีธรรมดาไป ผมกลับ ulti ไหมไม่ ulti เอื้ออ๋อ ulti ครับผม ulti บรุม เผาไหม้ไปแต่ว่าโอ้โหเจ็บ ผมก็ลุกขึ้นมาเหมือนกัน ลุกขึ้นมาเหมือนกันยิงให้กระดูกหักไปดิ กลับขึ้นมากลับขึ้นมา เข้าสู่ turn ที่2ฝ่ายตรงข้าม ulti ใส่ซอมบี้แมนซอมบี้แมนผมก็รับตามด้วยหมัดโคเคสึแรงอยู่นะแรงอยู่นะตามด้วย ulti ใส่กาโลทำไมไม่ ulti ใส่คิงวะ คิงเอนจินกลับมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บตุ๊บโอ้โห800,000 3ตัว800,000 buff พลังให้กาโร่ครับผม ulti ของผมกลับคืนไป ล่วงไปซะ ตามด้วย ulti เข้าไปอีกหนึ่งที่ปรุ้มกาโร่ไม่ได้ ulti ผู้ชมกาโร่ไม่ได้ ulti สับธรรมดาโอ้ย6 ล้าน ไอ้ ไม่จริงนะ อะไรเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยมันเกินไปกาโร่สับทีเป็นล้านนะผู้ชม โอ้โห2 ล้านเลย อะไร ulti เข้าไปเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยกาโร่ทำไมมันสับแรงจังอะ ซอมบี้แมนผมลุกขึ้นมาพร้อมกับโดนสับอีกหนึ่งที่โอ้ยสับทีเป็นล้าน เข้าสู่ทีที่3โซนิกกับผมก็ไปคุยกับลากมาม่วงเหมือนเดิมโอ้โหแพ้กาโร่ฝ่ายตรงข้ามนะ อุ้ยแรงแรงมากเลยผู้ชม อ่ะเรามาดูผมว่ากาโร่ฝ่ายตรงข้ามเป็นยังไงบ้าง3ดาวนะครับผม2ดาวม่วง มาดูโอ้โห item นี่ดาวพรึบเลยผู้ชมดาวพรึบเลย ตามด้วยโจมตี critical โจมตีโจมตีโจมตีอัตรา damage โจมตีแม่นยำโอ้โหของโจมตีพรึบ ตามด้วยการ buff พลังโจมตีโอ้โหมีการ buff โจมตีด้วย อันนี้ก็โจมตีนะผมอัตรา damage พลังโจมตี อันนี้ก็พลังโจมตีบนให้พี่อีกแผ่นทักษะโอ้โห คมดาบเลเวล5โอ้โหหามาแต่ไหนเนี่ย พลังเท่าไหร่เนี่ยเราดูใหม่ครับผมเราดูใหม่เมื่อกี้เห็นไม่ชัด พลังลบ500,000โอ้โห1 ใน 4ของพลังทั้งหมดเลยนะ ของผมเท่าไหร่เนี่ย
この俺にでかい
ของผมสูงสุดแค่400,000เองนะ อันเนี้ยผมประสานได้ประสานไป แต่ว่าของพลังโจมตีผมไม่มีเลยอะนอกจากให้โซนิกเนี่ย
この俺にでかい態度さえ取らなければ。
อันเนี้ยผมต้องไปพัฒนานี่อีกแต่ว่า แต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะผู้ชม จะ4ดาวแล้ว แต่ว่าผมเก็บไว้ แต่ว่าผมยังเก็บไว้อยู่ นะ แล้วครับผมสำหรับการดวลในวันนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมใครอยากเอาคลิปหน้าก็ ทักเข้ามานะผมหรือคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเพิ่มนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ ทั้ง4คนนี้ด้วยนะครับผมที่เข้ามาร่วมสนุกกันด้วยนะครับผม นะ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
Killer, West Side Killer.